นักสู้คนนี้ Minoru Kimura นะฮะลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิลปะทะบัวขาวบัญชาเมฆจากประเทศไทยฮะคู่นี้เจอกันในรายการ RIZIN นะฮะชกกันในกติกา kickboxing ไฟต์นี้บัวขาวต้องทำน้ำหนักขึ้นมาต่อยใน weight เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะฮะซึ่งไม่ใช่ weight ปกติของบัวขาวอุ้ยหมัดหนักชิบหายฮะ Kimura สังเกตอุ้ยหมัดซ้ายบัวขาวพยายามสวนออกมาในแข้งในเข่าอุ้ยนี่ละฮะจ้วงสาวหมัดเข้ามาแต่ละทีนี่กะเอาตายฮะ Kimura นี่ละฮะบัวขาวเสียบเข่าออกมาเตะซ้ายแม่นี่ละฮะหมัดซ้ายหมัดซ้าย Kimura อุ้ยหมัดซ้ายดอกนี้ทิ่มเข้าที่คางบัวขาวอุ้ยนี่ละฮะเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปหมัดซ้ายทิ่มหมัดซ้ายจิ้มอืมแม่ หล่นลงไปแล้วฮะบัวขาวแยบถีบหมัดขวาสวนคืนเช่นกันโยนเข่าเข้าไปงองอแล้วเสียบไปอีกทีแม่เข่าซ้ายกระชากเสียบกระชากตีโอ้ยหมัดหนึ่งสองทิ่มสวนออกมา Kimura แม่บัวขาวอืเข้ามุมตัดลำตัวเสียบเข่าตีตีเข่าเสียบเสียบเข่าอุ้ยกระชากตีแม่เกือบหล่นนะ Kimura แม่โยนเข้าไปหมัดหนึ่งสองทิ่มออกมาเตะเข้าที่พับนอกแล้วอืนี่แหละฮะหมัดหนึ่งสองหมัดขวาตรงฮะทิ่มเข้าไปที่คางแม่พับสิฮะ Kimura โดนเข้าไป โอ้โห นี่แหละฮะขำเอวแล้วฮะพี่บัวขาวมีเท่านี้เหรอจิ้มหมัดขวาทะลุกาดนะฮะทิ่มไปที่คาง ถีบเข้าไปนี่แหละฮะหมัดหนึ่งสองอุ้ยพับ อีบอีกทีละเปรี้ยงเข้าไปฮะจบฮะ